ท่าเต้นอะที่เก็บอะก็เลยทำให้ได้ยินเพลงชัดขึ้นจริง
ใช้คำคมเวอร์
ด้วยตัว เอ็ม วี ด้วย message อะไรหลายอย่างอะเรารู้สึกว่า ITZY กำลังพูดกับคนฟัง
ในช่วงโควิดน้องคือฮิวใจพวกเราที่สุด อย่าลืมบุญคุณของน้อง
안녕하세요 จองซิสสวัสดีครับ
วันนี้จองซิสไม่ได้มีแค่จองซิสเพราะจองซิสมี
คุณเก้
ขอแจ้งคุณเก้งทางนี้แต่ว่า Openchat บอกว่าอยากเห็นจองซิสไปออกคุณเก้งค่ะ
อ่ะดีๆ
เอาดีๆเอา
เห็นไหมล่ะอ่ะเธอ
คิวคิวเท่าไหร่คิวเท่าไหร่
อ่ะอ๋อไม่มากสำหรับจองซิสหรอ
แรงมาก
โอเคจบ
ปิดคลิป
โดนกันซีนเห็นไหมล่ะ
ปิด แล้ววันนี้คุณเก้งเขามา react อะไร
วันนี้คุณเก้งมา react แน่นอนว่าจะเป็นส่วนของ ITZY
เกลียดส่วนของ
ในส่วนของจริงๆ ชีปล่อยเพลงมาได้สามอาทิตย์แล้วกับเพลงแบบชิมลาง
ใช่
ในเพลงแบบพนันกับฉัน
อืม
ลังเลอยู่ว่าจะทำ Bet on Me ก่อนหรือค่อยแบบทำอีกเพลงหนึ่งหรือว่าจะรวบตึงเลยก็สรุปว่ารวบตึงดีกว่า
รวบ
จนมีคนมาตัดพ้อว่าแบบพี่สาวทอดทิ้ง ITZY
เออ
ใช่
ไม่ใช่วงของพี่สาวหรอ
ไม่ใช่วง
เพลงจี้แรงมากจองซิสอะไรเงี้ย
ใช่เขาจริงไม่ได้เทนะ
ใช่
ตั้งแต่จะมาดูอันนี้นี่แหละ ซึ่งมีใครดูคอนเซปต์ใดๆมาก่อนไหม
ฉันยัง
ไม่ได้ดูเลยทั้งสองเพลง
ยังเลยเหมือนกัน
อันนี้ไม่นะที่เรียกว่าเทจริงๆ ไม่ได้ดูเลย
ไม่ใช่เราแค่บอกว่าอยากแบบอยากจะแบบ Fresh Eye
เออเห็นไหมล่ะ
ใช่วันนี้เราไปดู Bet on Me ก่อนดีกว่า
อืม
ไปสามสองหนึ่งกูตัดอันนี้ลงอ่ะ
ล็อกห้อง
อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ย
เนี่ยดนตรีตึ๊บๆแบบนี้เธอรู้ว่าฉันชอบ
ไม่แต่กูกำลังแบบ
เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเพลง ITZY
โอ้ยสวยจังเลยเมนฉันเองยูนา
ตัดตรงมะ
โอ้ my god สวยมาก
อ้าวทำไมหนูอยู่โบกี้นี้คนเดียว
ว้าว
ไม่มีร้องไห้ด้วย
อุ๊ยสวยขึ้นปะ
สวยนะเออ
นี่ก็สวย ขาวเหมือนกระดาษ เอ สี่
ลูกสาวมึงค่ะ
มาละมาราธอน
ดีนะ ดีมากนะ
แล้วถ้าแล้วตอนวิ่งเขาอะ
คือมัน emotional อ่ะ
อันนี้ดี
ว้าว
ว้าดีมากนะ
อุ้ยรีอังเหมือนแรปในเด็กไหม
ใช่ไหม ว้าว
ลูกสาวเธอ
ใช่
เฮ้ยเป็นแผนเลย
เหมือนฉันรู้สึกว่ามันฟังได้มันฟังง่ายแต่มันยังไม่มี layer ที่มันจะมี beat ที่มันแบบอันนี้มันเป็นฟังสบายๆเรื่อยๆป่ะ
มันเป็นเพลงชิมลางแหละ คือมันไม่ค่อยมี potential เป็นแบบเพลงโปรโมทใช่ไหมในความหมายเธอ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ที่ฝันน้อง
ชีกำลังเฟียอะไรอยู่วะ ยูจิน แต่ชีเปิดประตูแล้วเมื่อกี้ ต่างคนต่างก็มีความกลัว
เออเหมือนต่อสู้กับอะไรสักอย่าง ไปค่ะแสงที่ปลายอุโมงค์
จริง
ว่า
เป็นเหมือนเป็นเพลงแบบ encourage อะไรสักอย่าง
ใช่
รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น
empower เป็น
เครโด
I choose me
ไอ้หยา
I bet on me
ฉันขอพูดก่อนเลย
อ่ะ
เอาเลยพี่สาว
เพราะเดี๋ยวฉันไม่มีอะไรพูด
ใช่
ไม่ฉันรู้สึกว่าอย่างที่พูดไปคือ เพลงมันดูไม่มี layer เท่าไหร่ คือฟังได้เรื่อยๆ ฟังแบบว่าชิลๆ รู้สึกว่าเทรนด์สมัยเนี้ย คนมันอาจจะชอบฟังเพลงที่มันแบบ beat หนักๆ หรือว่าให้มันแบบมี layer มี
มิติของเพลง
ท่อนการเต้นเออมิติของเพลงมีอะไรแล้วคือฟังปุ๊บรอบแรกหุ้ยมันน่าค้นหามันอยากฟังต่อ อยากฟังอีกฟังอีกฟังอีกเรื่อยๆแล้วแต่อันเนี้ยมันดูแบบว่าเรื่อยๆชิลๆมันดูเป็นการแบบเล่าเรื่องไป
อืม
เหนื่อยๆมากกว่าสำหรับฉันนะ
อืม
คือถ้ามันเป็นแบบอย่าง ITZY สมัยก่อนแรก ๆ เลยอ่ะดาราดาร่าอ่า
อ่า
Wannabe ICY อะไรเงี้ยมันยังมีวายมันยังมีแบบความขึ้นลงของ dynamic ของเพลงมันแบบมันน่าฟังต่อมันน่าฟังไปเรื่อย
เธอเธออะรู้สึกเหมือนฉันกับพี่ต๋องตอนต้นเพลงใช่ปะที่หันไปมองหน้ากันแล้วบอกว่าเธอมันไม่เหมือนเพลง ITZY
ใช่ อันนี้คือสิ่งอันนี้คือสิ่งที่เราจะพูดงั้นฉันเสริมต่อจากโปคือ อันนี้อย่างแรกเลยคือมันเป็น pre-release เนาะก็คือมันไม่ใช่เพลง title ที่จะใช้ในการโปรโมทก็ <coughs> เข้าใจได้ว่าเพลงอาจจะต้องการความหลากหลายหรือเปล่า หมายถึงว่าปล่อยมาให้ฟังก่อนเป็นแนวนี้ เพลงที่สองอ่ะ None of my business อ่ะปล่อยอีกแนวหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเป็นเพลงที่เป็น title ที่จะมีมิติของเพลงมากยิ่งขึ้น rhythm ของเพลงอ่ะ เหมือนเพลงต่างประเทศมากกว่า
ใช่
ไม่เหมือนเพลงเกาหลีเลย ถ้าถ้าถ้าตัดเนื้อร้องภาษาเกาหลีออกอ่ะ เหมือนคนแต่งหรือว่าคน compose น่าจะเป็นคนต่างประเทศอันนี้เราเดา ไม่ได้มีความแบบเคป๊อปจ๋าขนาดนั้นสำหรับเพลงนี้ที่เรารู้สึก
อืม
สำหรับน้องคือรู้สึกเหมือนพี่โอตั้งแต่แรกที่
อืม
ที่เพลงมันค่อนข้างแบนคือคือ hook อะเหมือนจะพยายามที่จะ upbeat หรืออะไรขึ้นมาแล้วแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังเท่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบพอพอเราฟังไปเรื่อยๆรู้สึกว่าพลังงานเรามันแบบ drop ลง
อืมอืมอืม
เนี่ยคือรีบพูดก่อนเพราะรู้สึกว่าพี่กุ๋ยน่าจะน่าจะเห็นต่างว่าชีชอบชีเคาะป่ะเมื่อกี้
กุยน่าจะชอบ
ฉันขอ
อ่า
เธอรู้สึกใช่ไหมว่าฉันขอ
อืม อืม
หนึ่งคือด้วย story และ path ของวงด้วยเนาะที่มันเหมือนแบบช่วงนี้ เราไม่รู้เป็นอะไรทำไมรู้สึกเหมือนพอสอบเกาหลีไม่ค่อยซื้อ ITZY
อืม
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเหมือนเป็นเพลงแบบ message ถึงคนฟังอะคือเราเห็น scene ที่แบบดูจินแบบเก็บตัวล็อกอยู่ในห้อง หรือว่าแบบรีอาตุ้มอุ้มตุ๊กตาหมี
อ่ะเป็น feel แบบว่า
หรือ
ร้องไห้
ปิดตัว
ใช่หรือว่าไปเห็นแพ็กเกจอะไรสักอย่างที่มันแบบเก่าๆหมกๆอยู่
เออ
ด้วยตัว เอ็ม วี ด้วย message อะไรหลายอย่างอะเรารู้สึกว่า ITZY กำลังพูดกับคนฟัง
คนดู
ใช
ไม่ว่าจะเป็นคนฟังรุ่นเก่าที่เคยชอบเขา
่
หรือว่าคนฟังรุ่นใหม่อะไรเงี้ย แล้วยิ่งชื่อเพลงที่มันเป็นแบบ Bet on Me อ่ะแบบเรารู้สึกว่าเขาอ่ะเหมือนแบบเฮือกสุดท้ายอะมึง
อืม เออเข้าใจว่ากูจะได้ไปต่อ
มัน
ใช
ไหม
เอ่อ
อะไรอย่างงี้ก็คือเหมือนแบบกูกำลัง
อะไรอย่างเงี้ย
bet อยู่นะแบบลง่
ใช
ใช่ซึ่งซึ่งพอเรานั่งดูเมื่อกี้เรารู้สึก
อืม
emotional นิดนึงเว้ย ITZY อ่ะตอนดาราดันล่าตอน
ใช่
Wannabe อะไรก็ตามแต่ คือเป็นวงที่เป็นเพลงมีไอคอนเยอะมาก
ใช่มันหายมากช่วงนั้น
จริงๆ
ใช่ก่อน React เราเพิ่งคุยกันว่าไอ้เหี้ยมึง
อันนี้พูดจริง
เอ็ม วี แค่ หนึ่งจุดแปด ล้าน ITZY มาถึงจุดนี้ได้ไง แต่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย emotional กับเพลงนี้นิดนึงถ้าพูดในเรื่องตัวเพลงเราชอบ
อืมอืม
ชอบเลย
อืม
คือเราเป็นคนชอบเพลงจังหวะตึบๆอยู่แล้ว
อืม
อืม
แล้วประเด็นเมื่อกี้ตอนที่พอมันเป็นลายร้องอ่ะ ที่มันมีความแบบใช้ vocal ชัดๆ ร้องแบบเต็มเสียงอ่ะ ออกมาเลยอะไรเงี้ย บวกกับ mood ที่มันมีความแบบ encourage ท้าทายอะไรบางอย่างอ่ะ เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราซื้อ เราอยากฟังเพลงนี้อีกรอบ
อืม อืม
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ ITZY ไม่เคยทำอะไรที่มัน message แบบ emotional ขนาดนี้ พอมาฟังอย่างเงี้ยเราก็แอบรู้สึกอยากลุ้นให้เค้กหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันแบบ เฮ้ยพา
มันเปรี้ยงขึ้นมา
เปรี้ยงขึ้นมาสักที
ใช่ แต่จริงๆก็รู้สึกว่าเออพอฟังพูดโดยรวมแล้วอะ
อืม
mood เพลงกับ mood เอ็ม วี อะมันไปด้วยกันคือหมายถึงว่า
อืม
คือเพลงเป็นประมาณเนี้ย เอ็ม วี ไม่จำเป็นต้องใหญ่หรือว่าหวือหวาคือมัน
ถูกถูก
อืม
เล่าอะไรไปด้วยกันแล้ว
พอแล้วมันเพียง
อืม
เออ
พอแล้วอะไรเงี้ย
และซึ่งถ้าเกิดว่าเขาต้องการจะสื่อแบบที่กุยบอกจริงๆก็คือก็ไม่ได้มีความว่าจะต้องมีดนตรีที่สูงต่ำก็อยากอาจจะเป็นแบบเล่าเป็นแบบเทาๆแบนๆแบบนี้ไปนั่นแหละอย่างเงี้ยเออก็เข้าใจได้แต่แค่หมายถึงว่าเราเป็นผู้เสพสื่ออะไรเงี้ย
อ่า ไม่ เราไม่ได้ฟัง ITZY มานานก็ไม่คิดว่าจะเจออะไรแบบนี้
เออใช่ใช่ feel นั้น
ไหนๆก็ไหนๆ เอาเป็นคลิปเดียวเลยใช่ก็
เราอีกเพลงหนึ่ง
ซึ่งน้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึง
คือ ไม่ใช่เรื่องของมึงครับ เพราะว่าเพลงนี้คือ It's none of my อ่า none of
My business
My
business
เนาะ
business
ไม่ใช่เรื่องของฉันด้วยซ้ำ
ใช่ไม่เรื่องของกูค่
เอา
ไม่ใช่เรื่องของกูค่ะ
ะ
เอาไม่ใช่เรื่องของ
พี่สาวเราไปดู none of my business กันดีกว่า
ป่ะ
ไปสามสองหนึ่ง
อาจจะมาในโทนโทนเดียวกันป้าไม่รู้เดา หรือสนุกเลยสนุกเลย
เพลงไม่ยุ่ง
อ่า
เมืองซัมเมอร์
โอ้ดนตรี ดนตรีเปิดดีนะ
อุ้ยสวยจังเลยนะคะ
เนี่ยมันเป็นเหมือนดนตรีเมืองนอกเลยอ่ะ
สวยอยู่แล้ว
ว้าว
กระเพชรเธอเห็นไหม โอ้ว้าวสวยมาก โอ้ยเธอ
อุ้ยดีเพลงนี้ดี
เอ๊ะสวยจัง
เสียงเพราะอะ
จริงเสียงเขา
ก็เป็นเพลง Good Vibe ไปเลย
ใช
ใช่
่ เก่งมากลูก เธอชุดเลิศมากเลยอ่ะซื้อชุดมากอ่ะชอบมากอ่ะ
ฉันว่า
หุ่นดีจังวะ
เออ เสียดายท่อนฮุกนิดนึงแต่รู้สึกว่า ท่าเต้นช่วยให้เพลงให้ได้ยินเพลงชัดขึ้นมาก
มันเป็นเทรนด์ตอนนี้จริงๆเนาะที่เขาจะต้องถ่ายแบบกล้องแบบ เรโทรแบบแบบทุกวง
ใช่ โอ้ย
โอ
เออ้
เธอ
มอรีพอดี เราว่ามอรีหัว
ว้า
แล้วท่า ท่าเกินไปเลย
จริง
ทุกคนยังสวยอืมทุกคนยังสวยและมี potential อยู่มาก
อุ้ยสวยมาก กูเพิ่งเคย กูเพิ่ง
ใช่
เพิ่งเห็นผมเยจี
มาแล้วค่ะ
เราก็ยังมีมีเกาหลีมาเบรก
ๆอุ้ยเพราะนะ
อ๋อ
อ๋อ
อุ้ยโยกหัวเหรอ ยึกยึกเหรอ
ไอโซเลนอ๋อ
เพลงนี้ซื้ออยู่นะแม่
ซื้อ
โอ้
อันนี้ดี
อ๋อโอ้โห ท่อนเมื่อกี้เก็บบีทแน่ นี่ไงเรียแลบ
อ๋อเออใช่จริงด้วย
สวยมาก
ชริยองบอกเลียพี่เลียแย่งงานกูแล้วค่ะ
แย่งค่ะ เนี่ยเขาสลับกัน
เอามาเอามาเอามาอยู่ฮุกแทน โหเต้นผมปลิวเลยอะ
จริง
แต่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 เพลงเหมือนเพลงฝรั่งอยู่แต่เหมือนเพลงฝรั่ง
ใช่ เนอะ
เออ แต่เพราะแต่เพราะ
สวยมาก
ก็คือจำได้เลย เดี๋ยวต่อไปนี้ฉันจะใช้คำพูดนี้คุยกับเพื่อนๆอย่ามาซาเลเน่อย่ามาซาเลเน่อย่ามาซาเลเน่
แล้วเราเป็นเมโลดี้
เอาไม่ใช่เรื่องของกูนี่หว่า อีดอกสักทีว่าอย่าไม่ใช่เรื่องของมึงอีกทุกทีเลย หุยแต่ว่าวายดีจังเลย
อืม
ยังไง
ซื้อเลย
ซื้อใช่ไหม
กด ซื้อ
F
เพลง พี เอฟ นี่คือคิดว่าถ้าเปลี่ยนจากภาษาเกาหลีเป็นภาษาอังกฤษนี่จะดีมากเลยนะ ร้องเพลงภาษาอังกฤษทั้งเพลงไปเลยอะมีความเป็นอินเตอร์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
นะ
เพราะว่าทำนองแบบคืออินเตอร์มากมีความเคป๊อปแต่หมายถึงว่าฝั่งอินเตอร์เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ดนตรีเออ
แล้วก็ฟังง่ายย่อยง่าย แล้วท่าเต้นก็แรง รู้สึกว่ามันกลมกล่อมดีอะ
นี่เราชอบความที่เขา tone down ความ girl crush ลงมา คือ performance อะยัง top notch อยู่นะ
ใช่
performance แรงมากคือถ้าสะบัดหัว
อืม
เป็นแรงมาก
หรืออะไรก็ตามแต่แต่เราชอบที่เขาลดความแบบดุดันของ girl crush แล้วมาแบบ swag มากขึ้นอะคนเต้นเพลงนี้คือคนเก๋อะ
เออจริง
แกเข้าใจปะแกเข้าใจปะคนเต้นเพลงนี้คือคนเก๋
อืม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 เข้าใจ
ตอนแรกที่ท่อนฮุกโผล่มาตอนแรกอะน้องพูดไปตอน react ว่าแบบเสียดายท่อนฮุกเพราะรู้สึกว่าเป็น
อืม
hook drop สองคือมันใช้คำซ้ำซึ่งจริตส่วนตัวชอบแบบ
ถูกร้อง
ชอบชอบร้องเยอะๆหน่อยทีเนี้ย
อ่ะเข้าใจ
อืม
แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ฟังไปเรื่อยๆ hook hook อื่นๆตามมาเนี่ยก็รู้สึกว่ามันควรที่จะเป็น
อื ม
hook แบบเนี้ยแหละที่มันไม่ต้องหวือหวาอะไรมาก
อืม
แล้วก็มาแตกกับแรปของลีอากับริยูจินแทน
เออ
เพราะว่าดนตรีแอบเปลี่ยนนิดนึงอ่ะ
ใช่
เปลี่ยนเลย
แรป แตกเลย
เออแตกเลย
ชอบมาก
ถ้าเต้นอ่ะทำให้ได้ยินเพลงชัดขึ้นเพราะว่าเป็นสไตล์ของ ITZY มากก็คือเขาเก็บ beat จนทำให้อ๋อโอเคเมื่อกี้ฉันไม่ได้ยินเพลงตรงเนี้ยแต่ว่าท่าเต้นอ่ะที่เก็บอ่ะก็เลยทำให้ได้ยินเพลงชัดขึ้นจริง
อืม เออ อืม อื
โอ้ใช้คำคมเวอร์
ม
ๆใช่
ฉันชอบ
อีดอก
ชอบมาก
เป็นแบบนี้เออ
เออเต้นจนเพลงชัด
ใช่
<laughs> คุณโอนี่ก็คือนั่ง enjoy vibe อย่างเดียวม่วน
ไม่ก็พูดคมขนาดนี้ไม่กล้าพูดต่อเลย ฉันขอเป็นตัวแทนของคนเอ่อผู้ฟังที่ไม่ได้แบบ analyze เพลงคือชอบ
อ่า
อันเนี้ยคือถ้าให้พูดเลยว่าก็รู้สึกว่าชอบแล้วมันก็ฟังง่ายจริงๆอะไรเงี้ยเออเราก็อยากกลับมาฟังอีก
อืม อืม ใช่
อันนี้เป็นเพลงที่แบบว่าอยากกลับมาฟังอีกแบบเออมัน joy อะไรอย่างเงี้ยฟังแล้วเออมันก็บางทีเราชิลๆได้ไงมันเป็น
อืม
vibe ของชิลๆแต่ว่าก็เออ แอบเสียดายแทนน้องอะรู้สึกว่ายิ่งดูยิ่งฟังเห็นน้องเต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทุกคนยังมี potential อยู่มากๆ ไม่แพ้รุ่นนี้เลยงงว่าเอ๊ะทำไมน้องถึงแบบ เพราะอะไร
ประชาชนอย่าทอดทิ้ง ITZY ค่ะ
ใช่ เออ ในช่วงโควิดน้องคือฮิวใจพวกเราที่สุด อย่าลืมบุญคุณของน้อง
จริง
ถ้านึกถึงโควิด เราจะนึกถึงวงนี้เลย ลองคิดดูถ้า
จริง
Wannabe มายุคนี้อะพี่สาว
โอ้ยบอกเลย
จริง
แตกแตนนะพี่สาว
แต่ต้องพูดตรงๆว่าตอนนั้น
ว่า
ITZY save my life นะ
ใช
ใช่
คะ
่ ก็เลยแบบว่า
อืม
เต้นในห้องนอน
ทุกคนห้ามลืมบุญคุณของน้องนะ ห้ามเทน้อง
ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดู Jung Sis เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่แฮชแท็กจอง
จองเว
จองเวน
เวรซิส
รซิส
ซิส
ให้พวกเราด้วยนะ
และ
คุณเก
คุณเก
คุณเก้
้ง
ง
งขอบคุณคุณเก้งสำหรับวันนี้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
เย้สำหรับใครก็ตามที่อยากเข้า Open Chat จองซิสคิว
เอาเป็นแชร์ของเรา
อาร์ Code อยู่ ตรงนี้จ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าอันยอง
อันยองใครอยากให้เราไปออกคุณเก้งพิมพ์มาเองนะครับ เดี๋ยวแคปให้โอดู
ได้ค่ะ เดี๋ยวส่งให้เธอดูอีกทีค่ะ